สำหรับพนักงานเอกชนใช้เอกสารแค่ สอง อย่างเท่านั้น หนึ่ง คือบัตรประชาชนและ สอง หนังสือรับรองเงินเดือนสำหรับลูกค้าที่อยากออกรถเพียงแค่ สิบ บาทนะคะ ให้ดูคลิปนี้ค่ะ ทั้ง สอง คันนี้นะคะ น้องเป็น HONDA CITY พันเทอร์โบค่ะ คันสีขาวนะคะ จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ คันนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ส่วนคันที่ สอง นะคะ น้องจะเป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ คันนี้จะเป็นซีดาน สี่ ประตูนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนมาดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นตัวสีขาว เอส วี Hatchback นะคะ มาดูที่ข้างหน้านะคะ ไฟน้องจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องจะเป็นแม็กเดิมโรงงานและแถมยางใหม่ให้ลูกค้าถึง สี่ เส้นเลยค่ะ คันนี้น้องจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังน้องจะมีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลังถึง สอง จุดที่สำคัญในห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะลูกค้า มาในส่วนของคันที่ สอง กันบ้างนะคะ น้องจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ มาที่ข้างหน้ากันบ้างนะคะ ไฟของน้องเขานะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ และแม็กของเขานะคะ จะเป็นแม็กเดิมโรงงาน และแถมยางใหม่ให้ลูกค้าถึง สี่ เส้นเลยค่ะ คันนี้ก็เหมือนคันเมื่อกี้เลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ลูกค้าด้วยค่ะ คันเมื่อกี้นะคะ น้องจะเป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตู แต่คันนี้นะคะจะเป็นซีดานสี่ประตู เก็บของได้เยอะมากๆเหมือนกันค่ะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ คันนี้นะคะน้องจะเป็น HONDA CITY ปี สองพันยี่สิบสองจุดสองพันยี่สิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ คันนี้จะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูสีขาวนะคะ ในส่วนของภายในของน้องเขานะคะ หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอเดิมๆโรงงานเลยนะคะ เบาะของน้องเขาจะเป็นเบาะหนัง และเป็นเกียร์ออโต้ และมีปุ่มพุชสตาร์ทด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ น้องให้ส่วนลดทันทีถึง สามหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของอีกคันนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทานะคะ HONDA CITY ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ คันนี้จะเป็นซีดาน สี่ ประตูนะคะ ข้างในของน้องเขานะคะ จะได้เป็นจอ Android มานะคะ และเป็นเบาะผ้า มีปุ่มพุชสตาร์ทให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท แต่ถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลดทันทีถึง สามหมื่น บาทเหมือนกันค่ะ จะเหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาท สำหรับลูกค้าจองออนไลน์นะคะ จองผ่านคลิปนี้เพียงจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท จะรับส่วนลดทันทีอีก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ มีบริการฝากเซ็นสัญญาถึงที่ และส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถทดลองขับนะคะ เข้ามาดูรถทดลองขับฟรีได้ที่เต็นท์นอบออโต้คาร์สาขาหนึ่งติดกับวัดเนินพิชัย หรือติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง สอง เก้า นอบที่มาพร้อมคุณภาพ ซื้อรถซื้อความสบายใจนะคะ ต้องที่นอบเท่านั้นค่ะ